กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ยูกิโอ อากาโซ The Monster ดีเช่นเคยกันนะครับผมสวัสดีนะโอเคตอนนี้ก็ต้องขอรบกวนเสียงด้วยนะครับผมตอนนี้คือขอรบกวนเสียงด้วยนิดนึงนะพอดีก็อาจจะมาทำบ้านนี่แหละก็คือต้องขออภัยเสียงด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าตอนนี้คือผมได้มีมาสคอตเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ตอนนี้คือผมได้มีมาสคอตเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมก็สิ่งที่ทุกๆคนเห็นอยู่ตรงหน้านี่เลยนะ ก็คือมาสคอตผมนี่แหละ ก็คืออาจจะจะสีม่วงทั้งตัวนี่แหละ แต่ก็คืออ่ามันอาจจะไม่ต่างตรงสีผิวซะเท่าไหร่นะ ก็คืออืม ตอนนี้คือแบบว่า ตอนนี้คือบ้านผมมันอาจจะฝนตกนะครับพอดีบ้านผมอาจจะฝนตกนิดนึงนะ ก็พอดี ฝนตกพอดีเลย แต่ตอนนี้คือก็ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม สามร้อยสามสิบสาม คนด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามผมมาตลอดเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับผมแล้วก็ตอนนี้คือผมมีมาสคอตแล้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้คือผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สวัสดีครับ